ณ มณฑลยูนนานซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศจีนในสมัยโบราณกว่าร้อยปีเศษที่ผ่านมาแล้วนั้นยังมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนภูเขาที่สูงเทียมเมฆชาวบ้านประกอบอาชีพกสิกรรมปลูกข้าวไร่พืชผักผลไม้และใบชาตลอดจนเลี้ยงสัตว์เช่นเป็ดไก่หมูไว้เป็นอาหารตามวิสัยของผู้คนบนภูเขาสูงรอบๆหมู่บ้านเป็นแดนดงพงไพรเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ทุกชนิดซึ่งพวกมันมักจะส่งเสียงร้องแว่วมาให้ได้ยินอยู่เสมอทั้งกลางวันและกลางคืน หลิวจางเด็กหญิงอายุสิบขวบกับน้องชายอายุเจ็ดขวบชื่ออาชุยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้บ้านของเธอเป็นบ้านดินชั้นเดียวหลังใหญ่มีห้องสามห้องประตูหน้าต่างทำด้วยแผ่นไม้หนาและมั่นคงแข็งแรงด้วยฝีมือของพ่อซึ่งเพิ่งจะเสียชีวิตจากไปเมื่อสองปีที่ผ่านมา หลิวจางและน้องอยู่ในบ้านดินหลังนี้กับแม่ถัดจากบ้านดินของเธอไปประมาณสองร้อยเมตรพอตะโกนถึงกันเป็นบ้านดินของยายปลูกอยู่บนเนินยายก็อยู่คนเดียวปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปวันๆตามประสาคนชรา ตอนที่พ่อตายหลิวจางอายุได้แปดขวบพ่อไปตัดไม้ในป่าพ่อเข้าไปในป่ากับเพื่อนบ้านสองคนในตอนเช้าตรู่พอใกล้บ่ายเพื่อนบ้านที่ไปด้วยกันคนหนึ่งก็วิ่งกระเซาะกระเซิงหนีตายออกมาตะโกนร้องลั่นให้คนในหมู่บ้านได้ยินว่า
หมีหมีใหญ่ดุร้ายมันกัดพ่อของหลิวจางไปช่วยกันแล้ว
พวกผู้ชายก็ต่างคว้าอาวุธวิ่งตามกันไปเมื่อไปถึงก็พบร่างของพ่อนอนจมกองเลือดอยู่ในป่าอนิจจาพ่อสิ้นใจเสียแล้วส่วนเพื่อนของพ่ออีกคนซึ่งก็บาดเจ็บเช่นกันปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เลือดไหลแดงเต็มตัว ป่าบนภูเขาสูงเทียมเมฆรอบๆหมู่บ้านแห่งนี้มีหมีใหญ่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากปีหนึ่งปีหนึ่งคนในหมู่บ้านฆ่ามันได้หลายตัว และบางทีพวกหมีเหล่านั้นมันก็ฆ่าคนในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันหมีในป่าตัวใหญ่ขนยาวกรงเล็บแหลมคมมีพละกำลังสามารถกัดกระชากประตูหน้าต่างบ้านบางหลังที่ไม่แข็งแรงแน่นหนาให้หลุดหักแล้วมันก็มุดมอดเข้าไปกัดคนในบ้านได้ดังนั้นพ่อจึงทำบ้านอย่างแน่นหนาแข็งแรงเพื่อกันหมีไม่ให้มันย่องเข้ามากัดแม่กัดหลิวจางและน้องตอนที่พ่อไม่อยู่บ้าน แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าพ่อจะมาถูกหมีกัดตายในวันนั้นเพื่อนบ้านที่รอดชีวิตเล่าว่าขณะที่ตัดไม้กันเสร็จแล้วหมีใหญ่ตัวหนึ่งก็วิ่งกระโจนออกมาจากพุ่มไม้มันเร็วมากมันเข้าโจมตีตะปบกัดเพื่อนของพ่อคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆพ่อคว้าขวานด้ามยาวโถมเข้าฟันที่ตัวของมันหมีตัวนั้นพุ่งเข้าตะปบพ่อจนพ่อล้มลงแล้วมันก็กัดพ่ออย่างดุร้าย หลิวจางจำภาพในวันนั้นได้ดีวันที่ฝังศพพ่อแม่ร้องไห้คร่ำครวญแทบขาดใจกอดลูกสองคนไว้ด้วยแขนข้างละคนหลิวจางรู้ความแล้วก็ร้องไห้อย่างหนักเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่พ่อตายจากในบ้านดินหลังใหญ่จึงมีเพียงแม่หลิวจางและน้องเพียงสามคนแม่หาหอกเหล็กแหลมๆด้ามยาวมาไว้ในบ้านเล่มหนึ่งบอกให้หลิวจางปิดประตูหน้าต่างลงกลอนแน่นหนาไม่ประมาทและให้เข้าบ้านก่อนมืดค่ำหลิวจางเคยถามแม่ว่า แม่จ๋าหมีในป่ามันจะเข้ามากัดพวกเราอีกหรือเปล่าจ๊ะ ซึ่งแม่ก็ตอบว่า มันอาจจะมาลูกหมีใหญ่ตัวนั้นมันบาดเจ็บมันเคยฆ่าคนมาแล้วและบ้านของเราก็อยู่ติดกับป่าห่างจากบ้านหลังอื่นเราต้องระวังตัวกันไว้ให้ดีนะ ยายเคยเล่าว่าหมีแก่ๆที่มันเคยฆ่าคนมามากมันจะกลายเป็นปีศาจหมีมันจะมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวและปลอมแปลงตัวเป็นคนได้ตอนกลางคืนดึกๆหากมีใครมาเคาะประตูก็อย่าเพิ่งด่วนเปิดรับเป็นอันขาดจะต้องสังเกตให้ถ้วนถี่แน่ใจเสียก่อนไม่เช่นนั้นแล้วก็อาจจะต้องตกเป็นเหยื่อของพวกปีศาจหมีที่แฝงกายมา อาชุยน้องของหลิวจางไม่ค่อยชอบอาบน้ำและไม่ชอบสระผมเพราะอากาศหนาวเวลาแม่อาบน้ำสระผมให้อาชุยก็จะดิ้นรนและวิ่งหนีแม่จึงขู่ว่า อาชุยลูกแม่หากไม่อาบน้ำเหาจะขึ้นเต็มหัว พวกหมีมันเกลียดเหาหากมันรู้ว่าอาชุยเป็นเหาหมีมันจะมากัดเอานะลูกอาชุยได้ยินแล้วก็กลัวหมีกัดยินยอมให้แม่สระผมให้แต่โดยดี แม่จ๋าทำไมพวกหมีมันเกลียดเหาแล้วจ๊ะ เด็กหญิงถาม ขนหมีมันยาวลูกหากเป็นเหาแล้วเหาจะกินเลือดของมันและไข่เหาจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วหมีตัวไหนมีเหามากมันจะผายผอมและเจ็บป่วยล้มตายเร็วกว่าหมีตัวอื่นๆพวกหมีมันจึงเกลียดเหามากจ้ะ แม่จ๋าถ้าหมีมันมาบ้านเราเราจะทำยังไงดี หลิวจางถามแม่ในวันหนึ่งเมื่อได้ยินข่าวว่ามีคนตายเพราะถูกหมีในป่ากัดทำร้ายอีกคน แม่ได้ยินก็เงียบไปจ้องมองดูลูกน้อยทั้งสองด้วยความกังวลแล้วอึดใจต่อมาแม่ก็พูดตอบว่า ปิดประตูหน้าต่างให้แน่นๆไว้กลางคืนใครมาเรียกก็อย่าเปิดรับเป็นอันขาด หมู่บ้านของหลิวจางอยู่บนภูเขาสูงเวลาจะเอาของลงไปขายในเมืองหรือว่าไปซื้อของที่จำเป็นในตลาดก็จะต้องเดินทางกันเป็นวันและต้องค้างคืนเวลาลงไปขายของต้องไปกันหลายๆคนเป็นเพื่อนกันทั้งขาไปและขากลับ อยู่มาวันหนึ่งแม่เก็บใบชาเก็บลูกสาลี่ได้มากก็จะต้องเอาใส่กระบุงแบกหลังลงไปขายแม่จึงสั่งหลิวจางด้วยความห่วงใยว่า หลิวจางลูกแม่แม่จะต้องลงไปขายของในเมืองข้างล่างพรุ่งนี้ตอนเย็นแม่จึงจะกลับขึ้นมาวันนี้พอใกล้ค่ำลูกตะโกนเรียกให้ยายมานอนเป็นเพื่อนนะลูกแม่บอกยายไว้แล้วแต่กลัวว่ายายจะลืมพอยายมาแล้วลูกก็รีบปิดประตูปิดหน้าต่างจำคำที่แม่สั่งไว้นะ แม่สั่งแล้วก็แบกขนใบชาและลูกสาลี่ออกจากบ้านไปพอแม่ออกจากบ้านไปแล้วเด็กหญิงก็เอาข้าวให้ไก่กวาดลานบ้านรดน้ำผักเก็บผักเก็บไข่ไก่มาไว้ทำกับข้าวมื้อเย็น และไปปีนต้นสาลี่ริมบ่อน้ำเก็บลูกสุกๆเอามาไว้เผื่อยาย สาลี่ต้นนี้สูงแต่เธอก็ปีนขึ้นไปได้เพราะตัวเบาคล่องแคล่วเมื่อได้สาลี่พอตามความต้องการแล้วก็พาน้องเข้าไปเล่นในบ้านรอให้ถึงเวลาเย็นจึงจะออกไปตะโกนเรียกให้ยายมาอยู่เป็นเพื่อนตามคำสั่งของแม่ที่ได้บอกไว้ ตอนบ่ายวันนั้นมีสายหมอกหนาลอยออกมาจากป่าปกคลุมไปทั้งหมู่บ้านทั่วทุกทิศมนมัวสลัวเลือนลางเป็นธรรมชาติของหมู่บ้านบนภูเขาสูงซึ่งเต็มไปด้วยป่าดงณ ที่บ้านดินหลังน้อยของยายยายกำลังก่อไฟนึ่งขนมซาลาเปาใบใหญ่ๆสามสี่อันเพื่อจะเอาไปฝากหลานคือหลิวจางและอาชุยกลิ่นซาลาเปาร้อนๆหอมฉุยฟุ้งไปทั่วขณะนั้นบรรยากาศรอบๆบ้านเต็มไปด้วยหมอกขาวที่โรยตัวหนาและเยือกเย็นและแล้วก็พลันบังเกิดเสียงดังกุกกักกุกกักที่หน้าประตูยายได้ยินก็เดินออกไปนึกคิดในใจว่า อาจจะเป็นหลานคือหลิวจางและอาชุยมาตามให้ไปนอนเป็นเพื่อนยายจึงเปิดประตูออกไปแล้วพูดว่า หลิวจางมาตามยายแล้วเหรอ พูดได้เพียงแค่นั้นก็มีเงาดำทะมึนพุ่งเข้ามาโอ้มันคือปีศาจหมีตัวใหญ่ที่แฝงกายออกมาจากม่านหมอกยายของหลิวจางหวีดร้องอย่างตกใจสุดชีวิตแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเลย เวลาผ่านไปจนกระทั่งใกล้ค่ำสายหมอกหนาก็ยังไม่จางหาย เด็กหญิงจูงมือน้องชายเดินออกไปที่หน้าบ้านตรงไปยังปลายเนินมองไปทางบ้านยายที่เห็นเป็นเพียงเงาอันเลือนลาง ยายยายจ๋ามานอนเป็นเพื่อนหนูกับน้องหน่อยจ้า ใกล้ค่ำแล้ว เธอป้องปากตะโกนเรียกจนเสียงก้องไปทั่วบริเวณแต่ก็ไม่มีเสียงยายตะโกนตอบกลับมาเลย สงสัยยายไม่อยู่บ้านมั้งเรารีบกลับเข้าบ้านกันเถอะเดี๋ยวยายกลับมาก็มาหาเราเองแหละเด็กหญิงคาดเดาแล้วจูงมือน้องกลับเข้าบ้านดินทันทีปิดประตูหน้าต่างทุกบานลงกลอนอย่างแน่นหนาตามคำสั่งของแม่ทุกประการ พอมืดค่ำอากาศก็หนาวจัดเธอก่อไฟในเตาผิงพาน้องกินข้าวกินข้าวล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วยายก็ยังไม่เห็นมาน้องชายถามว่า
พี่ทำไมยายไม่มาสักที
เดี๋ยวก็คงมาจ้ะยายคงจะกำลังมาน้องง่วงหรือยังจ๊ะถ้าง่วงแล้วพี่จะพาเข้านอนเด็กหญิงผู้แสนดีมีความรับผิดชอบถามน้องอย่างห่วงใย
ไม่น้องยังไม่นอนจะคอยยายก่อน
เมื่อน้องไม่ยอมนอนหลิวจางก็เลยต้องนั่งเล่นอยู่กับน้องหน้าเตาผิงนั้น ซึ่งตามปกติหากแม่อยู่ด้วยแม่ก็จะเล่านิทานให้น้องและเธอฟังในช่วงเวลาก่อนนอนทุกๆวัน ขณะเล่าแม่จะให้น้องนั่งตักโอบกอดน้องไว้โดยมีเธอนั่งเบียดอยู่ข้างๆแล้วแม่ก็จะเล่านิทาน นิทานที่แม่เล่ามีมากมายหลายเรื่องเช่นเรื่องเทพเจ้าใจดีเรื่องหมาจิ้งจอกพูดได้ แต่ที่น้องและเธอฟังแล้วสนุกและหวาดกลัวจนตัวสั่นนั่นก็คือเรื่องปีศาจหมีแห่งยูนนาน
พี่หลิวจางเล่านิทานหน่อยอยากฟังนิทาน
น้องชายบอกแล้วก็กระโดดเข้ามานั่งตักทันทีเด็กหญิงก็กอดน้องไว้ด้วยวงแขนเหมือนที่แม่ทำ กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้วณหมู่บ้านบนภูเขาสูงหมู่บ้านแห่งนั้นมีปีศาจหมีที่ดุร้ายชอบแปลงกายเป็นคนเข้ามาหลอกจับเด็กในหมู่บ้านไปกินอยู่เป็นประจำปีศาจหมีตัวใหญ่ขนสีดำพูดภาษาคนได้มันจะเดินย่องย่องเข้ามาเคาะประตูบ้านที่มีเด็กๆอาศัยอยู่ในตอนกลางคืน หลิวจางเล่านิทานถึงตอนนี้ก็หยุดเงียบไปอาชุยซึ่งนั่งตักอยู่ก็คอยฟังด้วยใจที่สั่นระรัวกลัวก็กลัวแต่ก็อยากฟังทันใดนั้นยังไม่ทันจะได้เล่าต่อพลันก็มีเสียงกุกกักกุกกักดังมาจากทางประตูหน้าบ้านเด็กทั้งสองสะดุ้งโหยงน้องชายอุทานถามขึ้นว่า
ใครมาพี่ใครมา
เด็กหญิงยกนิ้วขึ้นแตะริมฝีปากทำเสียงดัง เป็นสัญญาณให้น้องเงียบและต่างก็เอียงหูฟังประตูบ้านยังคงดังกุกกักกุกกักเหมือนมีคนมากระชากดึงแต่ก็ดึงไม่ออกเพราะมันมั่นคงแข็งแรงมาก เปิดประตูหน่อย มีเสียงแหบเครือดังแว่วมาจากข้างนอกได้ยินแล้วก็ใจเต้นระทึกส่วนน้องชายพรุนพลันลุกขึ้นพูดท่าทางดีใจว่า
พี่ยายมายายมาแล้ว
อย่าอาชุย
นั่นไม่ใช่เสียงยาย ใช่ต้องเป็นเสียงยายเปิดประตูให้ยายเถอะ
แล้วอาชุยก็แล่นถลาไปที่ประตูอย่างยินดีเพราะรู้ว่าหากยายมาจะต้องได้กินขนมยายมักจะมีขนมมาฝากเสมอ หลิวจางดึงมือน้องไว้กระซิบพูดเตือนว่า
อาชุยอย่าเพิ่งเปิดต้องให้แน่ใจก่อน
แล้วเธอก็ร้องถามว่า
ใครน่ะใครอยู่ข้างนอก
ยายเอง ยายเอง มีเสียงดังแหบกล้าวอย่างน่ากลัวดังแว่วเข้ามา
ทำไมเสียงยายเปลี่ยนไปทำไมเสียงยายน่ากลัวจัง
เด็กหญิงใจเต้นรัวจับมือน้องชายแน่นพลางร้องถาม ทันใดนั้นก็มีเสียงกระแอมไอดังอยู่สองสามหนแล้วก็พูดดังขึ้นมาอีกว่า <coughs> ยายเองยายเป็นหวัดเสียงจึงเปลี่ยนไปเปิดประตูหน่อย เร็วเข้า เด็กหญิงสังหรณ์ใจต่อสิ่งผิดปกติจึงยืนละล้าละลังแต่น้องชายมิได้คิดเช่นนั้นถลาไปดึงกลอนประตูออกทันทีสายลมอันเยือกเย็นพัดพลูเข้ามาทางประตูหน้าบ้านไฟในเตาผิงดับวูบลงเหลือเพียงถ่านแดงๆตะเกียงที่จุดไว้ก็ถูกลมเป่าดับเงาดำๆใหญ่โตในความมืดนั้นก้าวเข้ามาแล้วก็ดึงประตูงับไว้กลิ่นเหม็นสาบสางฟุ้งไปทั่ว เด็กหญิงตัวสั่นเทานึกรู้ถึงอันตรายที่กำลังยืนอยู่ในความมืดเบื้องหน้าเธอรู้ว่ามันมันคือปีศาจหมีแน่นอนแต่น้องไม่รู้น้องคิดว่ามันเป็นยายมันเอาผ้าห่มของยายคลุมหัวคลุมตัวไว้
ยายเอาผ้าคลุมหัวทำไม
น้องชายของเธอถาม หนาวข้างนอกหนาวเหลือเกิน ลิวจางแซงทำใจดีสู้เสือแซงทำเป็นไม่รู้เท่าทันเธอพูดขึ้นว่า ยายจ๋าไปนั่งผิงไฟก่อนเถอะ พูดแล้วก็จูงมือน้องไปนั่งกอดอยู่ข้างเตาไฟที่เคยนั่ง ปีศาจหมีตัวใหญ่ดำทะมึนก้าวมานั่งข้างๆมันก้มหน้ามองดูเด็กทั้งสองด้วยในตาแวววาว เด็กหญิงเอื้อมมือจะจุดตะเกียงแต่ปีศาจหมีร้องห้ามเสียงดังขึ้นว่า อย่า อย่าจุดไฟ ข้าแสบตา ท่าทางและเสียงที่น่าสะพรึงกลัวของมันทำให้อาชุยเริ่มรับรู้และตกใจกลัวจนตัวสั่นแต่ทันใดนั้นเด็กหญิงผู้มีไหวพริบก็นึกอะไรขึ้นมาได้เธอจึงรีบพูดบอกไปว่า ยายจ๋าอย่านั่งใกล้อาชุยอาชุยเป็นเหาเต็มหัวเลยจ้ะ พูดบอกแล้วเธอก็หยิบเมล็ดผักกาดที่วางอยู่ในกระด้งข้างๆขึ้นมาแล้วทำท่าหาเหาที่หัวของน้องชายจากนั้นก็เอาเมล็ดผักกาดโยนเข้าไปที่เตาไฟเมล็ดผักกาดก็แตกดังเพี้ย เพี้ยคล้ายเหาถูกไฟเผาปีศาจหมีเห็นเช่นนั้นก็ถอยกรูดร้องลั่นว่า เอาน้องของแกไปห่างๆข้าน้องแกมีเหา เอาออกไป น้องร้องไห้จ้าคงจะรู้แล้วว่าเป็นปีศาจหมีไม่ใช่ยายของตัวเอง เด็กหญิงรีบจูงน้องไปยังห้องที่มีประตูแข็งแรงให้น้องเข้าไปในห้องแล้วก็กระซิบบอกน้องให้อยู่ข้างในใส่กุญแจอย่างแน่นหนากันปีศาจหมีเข้าไปแล้วเก็บกุญแจซ่อนไว้ปีศาจหมีเผยตัวออกมาแล้วมันสลัดผ้าห่มของยายออกพูดด้วยสำเนียงที่น่ากลัวขึ้นว่า นางเด็กน้อยข้าเพิ่งกินยายของเองมาสักพักนี้ยังอิ่มอยู่เลยรอให้ถึงเที่ยงคืนก่อนเถอะข้าจะตื่นขึ้นมากินเองในตอนนั้น แล้วปีศาจหมีก็จับเธอเข้าไปในห้องนอนอีกห้องหนึ่งมันง่วงมากมันเอามือข้างหนึ่งจับแขนหลิวจางไว้บังคับให้เธอนอนอยู่บนเตียงใกล้ๆมันหลิวจางนอนตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว และในขณะเดียวกันก็คิดวางแผนหนีหาทางกำจัดมันในที่สุดเธอก็คิดวิธีขึ้นมาได้ พอเห็นว่ามันนอนหลับสนิทเธอก็ค่อยๆย่องออกจากห้องอย่างรวดเร็วแผ่วเบาคว้าปี๊บใส่น้ำมันมะพร้าวกับเชือกขดหนึ่งหอกแหลมอีกเล่มหนึ่งวิ่งไปที่ต้นสาลี่ใหญ่ข้างบ่อน้ำเอาเชือกผูกหูปี๊บน้ำมันไว้ปลายข้างหนึ่งมัดเอวแล้วไต่ปีนขึ้นไปบนต้นสาลี่ต้นนั้นทันทีไปนั่งหลบอยู่บนกิ่งสูงจนพ้นจากระยะเอื้อมมือของปีศาจหมีที่ดุร้ายตนนั้น ฝ่ายปีศาจหมีหลับไปครู่เดียวก็สะดุ้งตื่นมันมองหาหลิวจางเมื่อเห็นหลิวจางหายไปมันก็โกรธจัดมันวิ่งพรวดพราดออกจากห้องแล้วดมกลิ่นตามอย่างเชี่ยวชาญในที่สุดมันก็ได้กลิ่นของเด็กหญิงไปหยุดอยู่ที่ใต้ต้นสาลี่ริมบ่อน้ำขณะนั้นพระจันทร์เพ็ญส่องสว่างเจิดจ้าราวกับกลางวันสายหมอกหนาสลายตัวไปหมดแล้วปีศาจหมีรู้สึกหิวน้ำมันจึงก้มลงดื่มน้ำที่ริมตลิ่งแล้วบัดดลนั้นสายตาของมันก็ลุกโพลงขึ้นอย่างยินดีมันแลเห็นใบหน้าและร่างของหลิวจางปรากฏอยู่ในบ่อน้ำปีศาจหมียิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมเอื้อมมือกางกรงเล็บตะปบลงไปในน้ำอย่างรุนแรงจนน้ำแตกกระจาย ดวงหน้าและร่างของหลิวจางหายวับไปทันทีปีศาจหมีรู้สึกพิศวงสงสัยก็มองหาอยู่นานจนน้ำนิ่งภาพของเด็กหญิงก็จึงปรากฏกลับขึ้นอีกวูบไหวอยู่ที่ผิวน้ำปีศาจหมีไม่รอช้าตะปบลงไปอีกครั้งอย่างแรงทำอยู่อย่างนี้หลายครั้งก็จับเด็กหญิงไม่ได้สักที มันโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงคิดว่าเธอคงจะมุดน้ำหนีมันหลิวจางนั่งอยู่บนต้นสาลี่เห็นการกระทำโง่ๆของปีศาจหมีก็เลยหัวเราะขึ้นด้วยความขบขันเสียงหัวเราะของเธอทำให้ปีศาจหมีเงยหน้าขึ้นมองเมื่อเห็นมันจึงพูดขึ้นว่า อ๋อ นางเด็กน้อยคิดว่าฉลาดเหรอคิดว่าปีนต้นไม้แล้วข้าจะขึ้นไปไม่ได้เหรอ แล้วมันก็ทำท่าจะปีนตามขึ้นมาหลิวจางรอจังหวะอยู่แล้วก็ค่อยๆเทน้ำมันมะพร้าวลงมาที่ลำต้นของต้นสาลี่พอปีศาจหมีปีนขึ้นไปก็ถูกน้ำมันมะพร้าวลื่นร่วงถลายกลับลงมาครั้งแล้วครั้งเล่าปีนขึ้นไปไม่ได้ปีศาจหมีเหนื่อยอ่อนจนหมดแรงปีนหยุดยืนแหงนหน้ามองดูเธออยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ทำตาวาววาวอย่างน่าสะพรึงกลัวและหิวโหย เที่ยงคืนแล้วเด็กหญิงผู้ฉลาดกล้าหาญเอื้อมมือเด็ดลูกสาลี่มากัดกินอวดหน้าปีศาจหมีอยู่ผลแล้วผลเล่าปีศาจหมีตนนั้นเห็นแล้วก็กลืนน้ำลายด้วยความหิวมันแกล้งพูดดีกับเธอว่า นางหนู โยนลงมาให้ข้ากินบ้างสิ หลิวจางจึงเอื้อมมือไปยังสาลี่ผลใหญ่ผลหนึ่งพูดบอกว่า ฉันเอื้อมไม่ถึงมันอยู่สูงมากหากแกอยากจะกินแล้วก็ส่งหอกที่วางอยู่บนพื้นขึ้นมาให้ฉันสิฉันจะเอามันแทงสอยผลสาลี่ให้แกกิน ปีศาจหมีหลงกลรู้ไม่เท่าทันก็หยิบหอกยื่นส่งให้ทันที เด็กหญิงครั้นได้หอกแล้วก็ดีใจเอาปลายแหลมแทงลูกสาลี่มาถือไว้ผลหนึ่งพูดบอกว่า ได้แล้วอ้าปากรอไว้หลับตาด้วยฉันจะโยนใส่ปากให้แก ปีศาจหมีรีบทำตามหลับตาอ้าปากกว้างรอคอยเห็นฟันแหลมคมอยู่เต็มปากหลิวจางจึงโยนสาลี่ลงไปที่ปากของมันผลหนึ่งปีศาจหมีก็งับและเคี้ยวกินทันทีรสหวานกรอบอร่อยของสาลี่ผลนั้นทำให้มันติดอกติดใจมาก เอาอีกโยนลงมาอีกผลเดียวไม่พอหรอกเอาผลใหญ่ๆหน่อย เด็กหญิงเห็นมันหลงกลเช่นนั้นก็แซงเด็ดสาลี่ผลใหญ่ขึ้นมาถืออวดพูดยั่วว่า อ้าวคราวนี้ผลใหญ่เลยอ้าปากให้กว้างที่สุดนะ หลับตาด้วยถ้าไม่หลับตาเดี๋ยวพลาดไปถูกตาจะบอดนะ ปีศาจหมีโง่อ้าปากกว้างสุดหลับตาแน่นคอยงับสาลี่ผลใหญ่ที่มันอยากกินหลิวจางสมใจนักพูดขึ้นว่า อ้าปากไว้ อ้าปากไว้นะดีมากฉันจะโยนลงไปให้เดี๋ยวนี้ แล้วเธอก็จับด้ามหอกเล็งแลเงื้อพุ่งลงไปใส่ปากที่อ้ากว้างอยู่ของมันสุดแรงเกิดหอกคมปักชึกลึกลงไปทะลุถึงคอหอยปีศาจหมีร้องโอกโอกล้มลงดิ้นทุรนทุรายอยู่ครู่เดียวเท่านั้นก็สิ้นใจตายอยู่ภายใต้ต้นสาลี่ต้นนั้นเองเป็นอันจบสิ้นชีวิตที่ดุร้ายของมัน หลิวจางถอยหลังรูดลงมาตามลำต้นสาลี่เธอวิ่งกลับเข้าไปในบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เลอะด้วยคราบน้ำมันมะพร้าวออกอาบน้ำใหม่แล้วเข้าไปนอนกับน้องที่หลับปุ๋ยอยู่พอรุ่งเช้าทั่วทั้งหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยความโกลาหล มีคนเห็นซากศพของยายที่เหลืออยู่จากปีศาจหมีตัวนั้นกินเหลือไว้ทุกคนจึงพากันมายังบ้านของหลิวจางเด็กหญิงบอกทุกๆคนขึ้นว่า หนูฆ่าปีศาจหมีตัวนั้นตายแล้วจ้ะมันนอนตายอยู่ใต้ต้นสาลี่นอน ชาวบ้านประหลาดใจพากันวิ่งไปดูเมื่อไปถึงได้เห็นร่างอันใหญ่โตของปีศาจหมีนอนหงายอ้าปากกว้างมันถูกหอกแทงทะลุถึงลำคอ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้คนชาวบ้านแห่งนั้นก็ตั้งฉายาให้หลิวจางว่า หลิวจางเด็กหญิงผู้กล้าหาญ แล้วเรื่องราวของเด็กหญิงผู้ฆ่าปีศาจหมีก็ถูกเล่าขานอยู่ในหมู่บ้านบนดอยสูงเทียมฟ้าแห่งนั้นมานานนับร้อยปีตราบจนกระทั่งปัจจุบัน